ครับจนเมฟเนาะหลวงปู่เนาะ
สวดมนต์ไปนั่งที่ นี่คาถาหนึ่งเพิ่นก็สวดไปยังคาถา โอมมณีโอมโอมปัตมาหุมโอมเอานำอยู่หันโอ้ย มัดมือมัดคำ เป็นจะได้บุญหลาย
อันลูกหลานผู้มาเมื่อนี้เป็นตะเบิดนี่บ่ครับหลวงปู่ครับ
โอ้ยยังไงกับมัดแบบซ้ำนี่คือ
สา ธุ เออเฮ็ดจังไดก็เบิดดอกว่าซั่นหลวงปู่ว่า
เออพอเอาใจใส่มันจะได้ก็ได้ดอกมันไง
ครับ
มันผู้ทั้งผู้ นับเล่าเป็นร้อยล้านก็ไม่ได้อยู่โอ้ยมาที่ขาดแท้ไปดู มันผู้ยากหลาย เก้าล้านสิบล้านเนี่ยแห้งยากหลายที่ไหนโอ้ย อันเมื่อนี้มีรถก็ถึงมัดไปที่ข้ามซื้อรถเลยโอ้ย
เบิดขั้นนี้ซื้อขั้นใหม่กับมินิคือเก่าครับหลวงปู่ครับ
อัน อันนี้ก็ผู้ขายแผ่นดิน มี มีแผ่นดินทั้งซื้อ